เมื่อคนเกาหลีมาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทย จนติดใจเพราะว่ามันสนุกสุดๆ พวกเขาจะพูดว่าอะไรกันบ้าง ก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ก็เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรานั้น เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่ครองใจชาวต่างชาติได้จำนวนมากทั่วโลก และนั่นก็รวมไปถึงประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งก็มียูทูบเบอร์เกาหลีหลายคนเลยนะครับที่ได้เข้ามาทำคลิปในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยความสนุกสนาน เรามาเริ่มต้นที่คู่รักคู่นี้กันครับ โดยพวกเขาเนี่ยก็เป็นคนเกาหลีใต้ที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย โดยในตอนแรกเขากับแฟนก็ได้มาสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเพิ่มความสิริมงคล พร้อมกับอธิบายด้วยนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะเป็นเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว มันยังเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลของคนไทยอีกด้วย จากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มเดินเพื่อที่จะไปเล่นสงกรานต์กัน และแน่นอนว่าความรู้สึกของเธอกับแฟนก็ดูจะสนุกกันมาก เพราะว่าระหว่างที่กำลังเดินก็ได้มีคนไทยแถวนั้น ที่ได้เล่นสงกรานต์กับพวกเขาด้วยความสนุกสนาน ซึ่งเธอกับแฟนก็ได้ตอบกลับด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะครับ คือพวกเขาเนี่ยดูสนุกสนานกันมากๆเลย และเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆพร้อมกับแนะนำสถานที่ต่างๆไปด้วย ซึ่งพวกเขาก็ดูจะรู้จักประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับ คือพวกเขาแนะแนะนำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่นี่คือที่ไหน มาเล่นสงกรานต์ในไทยเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง เรียกได้ว่ารู้ทุกจุด และพอได้เล่นน้ำกันมาสักพัก เธอกับแฟนก็ได้ไปนั่งเติมพลังกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมกับได้สั่งอาหารว่างมากินเพื่อที่จะรอเวลากลับไปเล่นน้ำอีกครั้ง และหลังจากที่กินเสร็จแล้ว พอกลับไปที่ถนนข้าวสารเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคนมันเยอะมาก พวกเขาจึงได้สั่งเบียร์มากิน จากนั้นก็ได้ออกไปเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน พร้อมกับได้พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับ พวกเขาพูดว่า โอ้ยิ่งเล่นคนยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย คนมาเยอะมาก ที่นี่มันโคตรจะสนุกเลยนะ มันน่าตื่นเต้นมากๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ นี่มันเป็นสงกรานต์ครั้งแรกของฉันที่สนุกมากเลย มันเจ๋งมาก ซึ่งเธอกับแฟนเนี่ยก็ได้เล่นสงกรานต์กันจนน้ำหมดเลยนะครับ จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปขอเติมน้ำกันในราคา สิบ บาท และก็ได้ออกไปลองเล่นเต้นรำกับเล่นสงกรานต์กันอย่างเพลิดเพลิน คือต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าคนไทยแถวนั้นจะทำอะไร พวกเขาก็ได้ทำตามด้วยความสนุกสนานมากๆ จริงๆ คือบรรยากาศตอนที่พวกเขากำลังเล่นสงกรานต์เนี่ยมันมีหลากหลายความรู้สึกเลยนะครับ ทั้งความสนุก ความผ่อนคลาย หรือว่าจะเป็นความเป็นมิตรของคนไทย ที่คนไทยเนี่ยได้มาต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม และเรื่องเหล่านี้เองมันก็ทำให้คู่รักคู่นี้รู้สึกมีความสุขมากๆจริงๆ หลังจากที่เราได้ดูแบบเป็นคู่มาแล้ว นั้นเราลองมาดูแบบเดี่ยวกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้มาเล่นสงกรานต์ที่พัทยา เล่นแบบเล่นคนเดียวลุยเดี่ยว คือเธอเนี่ยมาตาลุยคนเดียว แบบคนเดียวจริงๆ ถือว่าจิตใจเธอแข็งแกร่งมาก โดยตอนเริ่มต้นเธอก็ได้เดินออกไปหาซื้อปืนฉีดน้ำ และพอเธอได้แล้วเนี่ย ตัวเธอก็ได้เปลี่ยนชุดพร้อมกับเริ่มเล่นสงกรานต์กัน คือต้องบอกเลยนะครับว่าการเล่นสงกรานต์ของเธอนั้น มันดุเดือดแล้วก็สนุกมากๆ แบบว่าเธอเนี่ยได้เดินไปพร้อมกับไล่ยิงแทบทุกคน ซึ่งคนไทยกับนักท่องเที่ยวแถวนั้นก็ได้ตอบรับการเล่นของเธอแบบสุดมัน แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ ง่ายๆนะครับ คือเธอเนี่ยรู้สึกสนุกกับมันมากๆจริงๆ จนเธอได้เล่นยาวจนถึงตกเย็น จากนั้นพอตกกลางคืนเนี่ยเธอก็ได้ออกมานั่งหาของกิน พร้อมกับได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นสงกรานต์กับกินอาหารไทยนะครับ เธอบอกว่าเออเหอตอนกลางคืนคนน้อยกว่ากลางวันแฮะ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเนี่ย ฉันเคยมาอาศัยอยู่ที่พัทยา ห้า ปีเลยนะ สงกรานต์น่ะมันสนุกมาก แต่ว่ามันก็ผ่านมา สิบห้า ปีแล้ว ฉันก็จำไม่ค่อยได้หรอก มันรู้สึกเสียดายจริงๆ ฉันสนุกกับสงกรานต์ที่พัทยามาก แถมอาหารที่นี่ก็อร่อยด้วย ใครที่อยากสัมผัสความสนุกเนี่ย คุณต้องมาลองด้วยตัวเองนะ และนี่ก็เป็นความรู้สึกของเรายูทูบเบอร์ที่ได้มาเล่นสงกรานต์ในไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าความรู้สึกของพวกเขา มันมีทั้งความสนุกสนาน ความรื่นเริง ความบันเทิง คือพวกเขารู้สึกมีความสุขจริงๆ จากนั้นเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตบ้างกันดีกว่าครับ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้รู้จักกับสงกรานต์ไทยเนี่ย พวกเขาจะมีความรู้สึกกันยังไง ซึ่งคอมเมนต์แรกก็มาจากคนเกาหลี ที่เขาเนี่ยได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดินสอพองนะครับ พวกคุณรู้ไหมว่าแป้งสีขาวที่พวกคุณได้เห็นนั้นมาจากอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ คนไทยไม่มีครีมกันแดด พวกเขาจึงใช้แป้งสีขาวหรือว่าดินสอพองเนี่ยเอาไว้ทาหน้าทาผิว เพื่อที่ปกป้องแสงแดดจากการถูกแผดเผา คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคนเกาหลีเหมือนกัน นี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันมาเล่นสงกรานต์และมันก็สนุกมากๆ และทางเจ้าของคลิปก็ได้ตอบกลับนะครับ ใช่แล้วสงกรานต์มันสนุกมาก อยากเล่นเยอะๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไป น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้ไปสงกรานต์ปีนี้ ปีที่แล้วว่าฉันไปแล้วมันก็สนุกมาก I love Thailand ฉันรักประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมา เขาก็ได้มาให้ข้อมูลในด้านที่ไม่ดีบ้างนะครับ สงกรานต์เป็นวันปีใหม่ของประเทศไทย และเพลงของประเพณีเนี่ยมันเพราะมาก แต่ว่าพวกคุณรู้ไหมเมื่อปีที่แล้วขนาดฉันอยู่ในสงกรานต์อ่ะ ฉันได้ยินมาว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ สองร้อย คนจากอุบัติเหตุเมาแล้วขับ และก่อนหน้านั้นก็มีผู้บาดเจ็บกว่าพันคนด้วย และการสาดน้ำใส่กันเนี่ยก็คือการขับไล่วิญญาณชั่วร้าย หมายถึงการให้พร ฉันรักมัน ซึ่งเขาก็ได้มาตอบกับคอมเมนต์นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นในช่วงสงกรานต์นะคนเมาแล้วขับเยอะมาก ฉันเลยพยายามที่จะใช้ระบบขนส่งสาธารณะให้มากที่สุด และฉันก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงรถตุกๆกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขอให้มีความสุขนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่มันดูน่าสนุกมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแค่ฉันเห็นเนี่ยฉันก็รู้สึกสดชื่นแล้ว ขอบคุณสำหรับวิดีโอ และคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคอมเมนต์ของคนไทยที่ได้มาอวยพรเขานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เจอกันสงกรานต์ในปีหน้านะ และเขาก็ได้มาตอบกลับว่าสงกรานต์มันเป็นประเพณีที่มีความสุขจริงๆ ฉันขอบคุณ คนไทยเนี่ยใจดีมาก เจอกันใหม่ปีหน้านะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้โห มันน่าสนุกมากเลยนะ ฉันยอมรับจริงๆว่าความคิดฉันเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันคงจะดีไม่น้อยถ้าฉันได้ไปสัมผัสเทศกาลสงกรานต์ในตอนกลางวัน สัมผัสความหมายที่แท้จริงของสงกรานต์ อันนี้เขาน่าจะหมายถึงการรดน้ำดำหัวนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาก็น่าจะเป็นของคนไทย ที่ได้มาบอกเพราะว่าน่าจะกลัวบางประเทศเอาสงกรานต์ไปเคลมนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ คุณรู้ไหมว่าสงกรานต์ประเทศไทยเนี่ย คือมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากประเทศไทย และมันประกาศโดยยูเนสโก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณน่ารักมาก ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีกับปีใหม่ไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เที่ยวให้สนุกนะ ดูแลสุขภาพด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงกรานต์เนี่ยมันคือเทศกาลที่สุดยอดที่สุด ฉันมีความสุขมากจริงๆ นี่เป็นคอมเมนต์จากคนเกาหลีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่น่าสนุก และมีความสุขมาก มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันดูน่าสนุกจริงๆ มันเป็นเทศกาลที่สร้างความสุขให้กับตนเองแล้วก็คนรอบข้าง และคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นคอมเมนต์ในแง่ของเชิงลบบ้างนะครับ เทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากมีคนเมาแล้วขับเยอะ และคอมเมนต์ต่อมาเขาเนี่ยเขาก็ได้ขอถามด้วยความสงสัยนะครับ ว่าน้ำที่เล่นกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าฉันสงสัยว่าน้ำที่เล่นกันเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการจราจรติดขัดขนาดใหญ่และความวุ่นวายในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันทำให้การเดินทางลำบากจริงๆ แต่ว่ามันก็สนุกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเคยไปสงกรานต์ ฉันบอกเลยว่าสงกรานต์ทำให้ฉันมีเวลาพักผ่อนและสามารถปลดปล่อยความเครียดความวิตกกังวลได้ มันสนุกจริงๆ คือโดยรวมแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เคยมาสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ามันเป็นเทศกาลที่สนุกรื่นเริงบันเทิงใจดีจริงๆ แต่ถ้าจะถามถึงข้อเสีย แต่ถ้าจะถามถึงข้อเสียของเทศกาลนี้จากที่ผมอ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็บอกกันนะครับว่าการเกิดอุบัติเหตุมันก็มีสูงอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เมาแล้วขับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็จะเห็นข่าวในเรื่องนี้บ่อยกันเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ